เพลินพุงวันนี้จะพาไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย เชฟบุญธรรม บอกเลยว่าแต่ละเมนูโคตรน่ากินและโคตรอร่อย ไม่ว่าจะเป็นกุ้งล็อบสเตอร์หอยเชลล์รวมซาซิมิ และอื่นๆอีกมากมาย จะเป็นยังไงเชิญรับชมได้เลยครับ มาทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน honmono เฮ้ยอะไรอะ วันนี้ผมอยู่กับเนเจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วครับผม
<chuckles> อ่าเนเมี่ยงปลาครับ
เฮ้ยเนเมี่ยงปะเดี๋ยวนี้มีนามสกุลนะเนพาราดอกนะ
<chuckles> เนปลาอุ้ยพีกว่า
อ่ะวันนี้เราจะมารีวิวอาหารญี่ปุ่นที่บอกเลยว่าเป็นร้านอาหารของเชฟบุญธรรมเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยนี่เป็นไง
ยังไงพี่
FC เชฟมากเลยนะครับผม
จริงป่ะพี่
อยากจะบอกวันนี้ถ้าเชฟอยู่อยากจะกอดเชฟสักทีหนึ่ง
แต่ว่าเชฟไม่อยู่เขาก็เชฟท่านอื่นแทนแต่ว่าคุณภาพเนี้ยก็ไม่ได้ลดทอนนะ
เชฟไม่อยู่ เป็นเชฟท่านอื่นแทน ก็เอาง่ายๆเป็นร้านของเชฟบุญธรรมเชฟกระทะเหล็กอาหารญี่ปุ่นประเทศไทย
ไป เดี๋ยว
อ่ะมีเมนูอะไรกันบ้างวันนี้เต็มโต๊ะไปหมดเลย
อะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดินี่ดูเซตที่เขาให้มาก่อน
อะไรอะ ทำไมอะ
นี่เขาให้ตะเกียบ นู่นนั่นนี่มาให้นี่แล้วนี่ด้วยมีผ้าเช็ดหน้ามาให้ด้วยใส่ไหม <chuckles> อ๋อเช็ดมือเราต้องเช็ดมือก่อน
ถุย ไม่ใช่ผ้าเช็ดมือ อาหารญี่ปุ่นมันต้องเช็ดมือต้องทำความสะอาดมือให้มันสะอาดสะอาดพุงซึ่งเมนูเนี่ยเยอะมากเราอธิบายไปทีละเมนูก่อนเลยอ่ะ
เช็ดมือเช็ดมือ โอเค โอเคพี่
อันนี้เป็นอะไร
อันนี้มันคือมัตสึซาชิมิ
เฮ้ยก็คือซาซิมิรวม
ก็คือ รวมอะทั้งโอโทโร่ปลาต่างๆมีหอยเชลล์เนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวแต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะอยากให้เห็นเว้ยชิ้นมันหนามากนี่ผมให้ดูอาแซลมอนเป็นหลักชิ้นหนามากดูดิประมาณ
ฮะ พี่ หนึ่งคืบหนึ่งคืบ
นิ้วคืบเกินไปนิ้วอ่ะเป็นนิ้วอ่ะ
อันนี้แซลมอนไม่เท่าไหร่พี่ลองดูไอ้นี่ก่อนโอโทโร่
โอ้โอโทโร่ดูดิ
พี่มันใหญ่มากเว้ย
ใหญ่มาก
โอ้โห
อ่ะนี่คือเซตแซลมอนนะไล่ไปทีนู้นอันนู้นเป็นอะไรซูชิเนื้อมัตสึกะนะเป็นเนื้อจากทางญี่ปุ่นแล้วก็จะมีซูชิโอโทโร่ซูชิเอ็นกาวะปลาตาเดียวผมชอบกินมากเลย
โอ้ โอเค <chuckles> โอเค กะวะ นี่เป็นหอยเชลล์นะเป็นสเต็กหอยเชลล์
หอยเชลล์ญี่ปุ่น
อ่า
อ่ะ แล้วก็อันนี้ที่เห็นเด่นๆเลยเนี่ยสเต็กล็อบสเตอร์นะครับผม
โห ประเด็นคือจ้องตา
มันพยายามจ้องตาเราอ้อนวอน
<chuckles>
<laughs> แล้วก็อันนี้ซูชิโฟกาตับห่านของเราและนี้
โอเค ฟัวกรา แซลมอนซอสไข่เจียว
ก็คือซอสน่าจะเป็นซอสมิโซะ
<chuckles> เอาตัวไข่เจียว
หยอกหยอกข้างหน้าเราจะเป็น
ปลาไหลโล
กับแซลมอนเอ็นกาวะโล
ครับผม
ข้างบนนี่มีไข่แซลมอนด้วยนะและอันนี้เป็นสลัดอะโวคาโดใส่ปลา
ที่ เออ แล้วก็ซอสอะมันเป็นซอสที่ทางร้านอะ
มึงข้ามปลากูไปแป๊บนึงปลาใส่ปลาเงิน
โอเค เฮ้ยมันคืออะไรตาเงิน
ปลาเงินปลาทองปลาทองในใจว่าในตู้ปลาเงินนะไม่มี
เฮ้ย
อะไรอะแล้วก็สุดท้ายครับเป็นเซตอูนิบวกไข่แซลมอน
เออ แล้วก็กินด้วยไอ้
สาหร่าย
สาหร่ายสาหร่ายญี่ปุ่น
เพราะฉะนั้นเราก็ซัดก่อนเลยดีกว่า
เอาหากันก่อนเลยคุณเคยกินหรือเปล่าผมไปญี่ปุ่นบ่อย
ไปมาครั้งเดียว
เหรอ
เมนูนี้ครับอูนิและถ้าเราอยากได้รสชาติที่แท้จริงเรากินกับสาหร่ายเว้ยเดี๋ยวกูป้อนเดี๋ยวกูทำป้อนให้
มันยังไงครับ เฮ้ย
เป็นคู่รักนี่แล้วก็ใส่ไข่แซลมอนสักหน่อยเพิ่มความเค็มใส่เข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย อืม
นี่แล้วกูต้องป้อนมึงใช่ไหมเนี่ย
ต้องป้อนต้องป้อน
ไป กูเป็นคู่รักไปแล้ว
อืม
อยากกินว่ะรสชาติเป็นไง
ตัวอูนิอะดีเลยรสชาติดีไม่คาว
อูนิคือของดี
ของดี
โหดูแบบมีความแบบเรียงเม็ดสวย
คือ เราจะดูที่ความสดของมันนะครับมันจะไม่แตกง่าย
ใช่มันไม่เละไม่เละ
มันไม่เละมันไม่เละ
ไม่เละไม่เละเป็นอันนี้ก็ใส่ไข่แซลมอนลงไปอย่างนี้แล้วก็
โอ้ย อูมามิ
ไข่หอยเม่นหวานเจี๊ยบ หวานมาก
อันนี้คืออะไรอะพี่ก๊อฟที่เขาเสิร์ฟมามันคือไชเท้าดองเหรอ
น่าเป็นพวกไชเท้าที่เอาไว้กินแก้มกันกินแก้กันไม่ให้มันเลี่ยนไข่หอยเม่นหวานแล้วก็ตัวไข่แซลมอนแบบสดชื่นมากแตกในปากแบบเบาะแบะเบาะแบะหอมมาก
อืม ไอ้บอบแบ๊แบ๊ดีไข่หอยเม่นเออใช่
โอ้ยแม่งเล่นมุกก็ผิดคุณภาพอูนิบอกเลยว่า top tier
ผมเอาตรงๆนะผมก็กินไข่หอยเม่นมาเยอะอยู่พอสมควรอะผมนักล่าไข่หอยเม่น
อ่ะ นะ พูดไป
อันนี้คือแบบว่าคุณภาพดีแล้วก็ไม่คาวครับทุกคน
เฮ้ย อวยเปล่า
จะมีความหวานไม่อวยจริงๆผมอยากกินอีกแต่ผมเกรงใจพี่เอาเลยกินเลยพี่กินก่อนเลย
กินดิกินดิ ชอบไข่แซลมอนว่ะ นี่ปกติเขาไม่มีป่ะไข่แซลมอนห่ออย่างเงี้ยเขามีแต่ไข่อูนิอะ
ไข่อู
เราก็ซัดไข่แซลมอนอะ
แต่ผมอีกทีผมไม่ไหวแล้วผมอยากกิน
ดีว่ะ ไป
ก่อนที่เราจะไปอันอื่นกันต่อนะครับ
ตักกันดีนะอย่าให้เละนะมือสั่นไปเนี่ยของขาดแล้วดูดิ เฮ้ยอะไรขนาดนั้น
ติดพี่แมนมา
เอา
โอ้ยพี่ก๊อฟ
ไป
สุดยอด
เราจะอยู่แต่ไข่หอยเม่นใช่ไหมคลิปเนี้ย อะไรจะขนาดนั้นเป็นไง
เหมือนทะเลที่มันแบบมีคลื่นอยู่ในปากอ่ะ
ทะเลที่มัน ซัดหน้าเรามา
บึก
คุณภาพโหดเลยเรามาที่สเต็กหน่อยไหม
อ่ะสเต็กครับพี่
สเต็กล็อบสเตอร์อยู่มานานแล้วเนี่ยอันนี้เป็นล็อบสเตอร์
หัวเรากินได้ไหม
ลองดูอ่ะ ไม่ได้สเต็กล็อบสเตอร์เนี่ยเห็นวิธีการทำแอบไปถ่ายในครัวมาเขาจะผัดกับเนยคลุกแป้งทอดแล้วผัดกับเนย
ยังไงพี่ เฮ้ยเดินกินเค
เออใช่ตอนนี้เขาออกแล้ว
เหรอ
เขาแกนหมดแล้วนี่ดู
โอเค โอ้ยพี่เป็นก้อนเลยนะ
กูไม่ป้อนแล้ว
โอเคพี่กินเดี๋ยวพี่อะ เป็นไงครับ เด้งปะ
เนื้อเด้งหวานหอมเนยลองกินดูเขาทำล็อบสเตอร์ดีมาก
จริงปะ เด้งซะขนาดนี้เลยอะ
มือมึงสั่นแล้วตอนเนี้ย
เอาหรอมือสั่น ต้องจิ้มแบบนี้นี่คนมีซอส
เรากินอาหารญี่ปุ่นเราต้องกินรสชาติที่เชฟเอามาให้เว้ย
เราพี่
จริงมันคือความเฉียบขาดของอาหารญี่ปุ่นลองกินดูเนี่ยเราได้รสชาติที่แท้จริง
เฮ้ย
หวาน
หวานหวานมากหวานหวานเลยอะ
เป็นเนื้อล็อบสเตอร์ที่หวานแล้วก็หอมกลิ่นเนื้อนิดๆดี
หวาน เฮ้ยดีครับดีครับ
อันเนี้ยคำต่อไปเราถึงจะค่อยกินสิ่งที่เราอยากกินก็คือเราจะจิ้มแบบว่าอันนี้มันเหมือนพวกน้ำสลัดเหมือนของแบบทางญี่ปุ่น
อ่า อืมครับ
ที่เรา สามารถจิ้มกับอะไรก็ได้ นี่
อ่า
มือกูสั่นเหมือนกันนะเนี่ย
มันเด็กไง
เฮ้ย
เป็นไง
ซอสนี้อร่อยโอ้กินกับกุ้งนี่คือดีเลย
ก็มีนี่มาให้ด้วยนะ
พวกผักเครื่องเคียงก็คือจะกินแต่ผักแล้ว
อ่าเครื่องเคียงเราต้องกินให้มันครบสิ อืม
เป็นยังไง
อืม
โหดี
เผ็ดก็ดีครับเผ็ดก็ดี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 โอ้ยมีนี่ด้วยนะตรงเนี้ย
โหกุ้งดีมาก กุ้งหอมมาก อ่ะอันนี้ลองกินดูอันนี้เป็นก้ามล็อบสเตอร์ครับฝั่งนี้กินไม่ได้ฝั่งนี้กินได้
อ๋อที่เขาติดคอน่ะเหรอ
ใช่อ่ะลองกินดู
ข้าวผม
ไม่ได้
ข้าวผมอะไรมันก้าง
เฮ้ย มันมีก้ามอยู่นี่ดูดิ
เออ
นี
โหพี่
่
ที่เขาติดคอกันน่ะเหรอ
อะไรอ่ะ
อันนั้นมันก้าง
อ๋อนั่นมันก้างโอ้โหไม่เตรียมเลยไม่แบบตอนเช้าอยู่ไม่เตรียมเลยอ่ะ
โอ้ไว ไวเลย
นี่ลองชิมดูลองชิมดูโอ้แต่สีสวยมากเจ้า
ครับผม หนึ่งสองสาม
ไป
อืม
อร่อยมาก
อร่อยจริง
กล้ามหวานมากกุ้งมันสดไง
อืม
กุ้งสดอะไรก็ดีไปหมดว้าวอร่อยว่ะไม่เคยกินล็อบสเตอร์อร่อยอย่างนี้เหมือนกันนานๆแล้วไม่ได้กินปกติมันจะเละๆหน่อย
จริงพี่ ด้วยความวัตถุดิบที่มันดีแล้วก็เขาปรุงได้โอเคด้วยครับ
จริงถือว่าโหดเฮ้ยข้างกันเลยเพื่อนกันหอยเชลล์โอตาเตะ
อุ๊ย
เป็นเมนูอาหารทะเลที่ผมน่าจะชอบ
ชอบที่สุดแล้วนะ
ที่สุดแล้วแบบถ้ามันญี่ปุ่นนะมันจะอร่อยลองดู
โอเค แสดงว่าเราต้องไปกินมาหลายที่แล้วใช่ไหม
ใช่นี่
มาลองที่นี่กัน
ดูความหนาและเชฟทำสุกกำลังดีคือข้างในอ่ะมันจะยังไม่สุกมากไป
อืม โอ้โฮ ฟังเสียงเคี้ยวอื้อฮือกึดๆๆอะ
very good
ขอลองได้เปล่าขอลองได้เปล่า
ลองดู หวานมาก
ไป อื้อฮือ
บอกงี้ดีกว่าผมไปกินที่ญี่ปุ่นมามันก็อร่อย
Enjoy ครับ
แต่ทีเนี้ยเรียกว่าใกล้เคียงอาจจะไม่เหมือนซะทีเดียวเพราะกว่าจะขนส่งกว่าอะไรมาแต่รสชาตินี่หวานและปรุงสุกกำลังดีคือเฮ้ยดีไม่ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่นก็กินอันนี้อร่อยได้เหมือนกันหอยเชลล์อร่อยมากดีมากเลยมาต่อไปนี่ดีกว่า
อุ๊ย จริงครับจริงครับจริงเลย เอาอะไรดีพี่
เป็นแบบว่ารวมทะเล
มัตสึซาซิมินี่อะ
มัสกะทาชิมิ
เฮ้
โอ้
ย
ยไม่รู้จะเลือกกินอะไรก่อนเลย
อย่างพี่เนี่ยผมรู้ว่าพี่ไม่กินปลาดิบแน่นอนแต่ผมขอให้ทั้งหมดเลยแล้วกัน
โอเคแต่เดี๋ยวอยากจะลองวันนี้อยากลองถึงแม้จะไม่กินแต่วันนี้อยากลอง
เอาอยากลอง แหม อยากลองซะด้วย
นี่คือโอทาโร่นี่เป็น
อื้อฮือพี่ก๊อฟเอ๊ย
โอทาโร่น่าจะ king ที่สุดในนี้แหละ เราใส่แค่วาซาบิพอประมาณนี้แล้วก็ใส่โชยุนิดหน่อยวิธีการกินอาหารญี่ปุ่นต้องพิถีพิถันหน่อย
ใส่แต้มๆนะ โอ้โฮพี่ก๊อฟเอ๊ย
ยังไง ไปโอทาโร่ชิ้นเบิ้ม
โอ้โฮ เฮ้ย
หลงรักปลาดิบ
<chuckles> แล้วก็ลองลงมาลองลงมา
มีคนกดออด
เดี๋ยวผมไปรับออเดอร์ก่อนนะ
<laughs> อร่อยมากมันซ่าๆในปากมันสดชื่นมาก
เขาบอกว่ามันละลายในปากจริงเปล่า
มันละลายแต่อันเนี้ยมันไม่ละลายเพราะชิ้นมันหนา
โอ้ <chuckles> ละลายแต่ละลายช้า
มันค่อยๆละลายละลายละลายใช่แล้วก็ระเบิดความมันอยู่ในปากตลบอบอวน
อุ๊ย
ดีมากนี่แหละเป็นทูน่า
ฟิน ทูน่า
bluefin
อา
ลองดูลองดู
นี่นะครับทุกคนวิธีแต้มมันคือแต้มนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ กินไป อืม
เป็นยังไง
อุ๊ยพี่ จมน้ำจมน้ำ
เฮ้ ยอะไรอ่ะ
อุ๊ยมันอยู่ในน้ำดีๆๆๆ
กูไม่ช่วยด้วยถือว่าดีไหม นี่หอยเชลล์ทุกคนหอยเชลล์สดๆจุ่มมันซะหน่อยอย่างนี้
ครับ
นี่หอยเชลล์
นี่
ดี
หอยเชลล์แพงไปหน่อยแต่หลังๆเข้าแต่ปตท <chuckles> อะไรเนี่ย
อะไรวะ
อะไรเนี่ยจบเถอะ
คือเซตเนี้ยตอนแรกมันก็เหมือนปลาดิบรวมทั่วๆไปแต่ความพิเศษคือพอเขาหั่นชิ้นหนาแล้วทุกอย่างมันเต็มปากเต็มคำมันเหมือนกินชิ้นเดียวก็รู้สึกว่าโอเคแล้วอะ
ครับ ครับ อืม Juicy Juicy Juicy
แซลมอนไปลองแซลมอนดู
ของที่เรียกได้ว่าคนเขากินกันบ่อยที่สุดแต่ว่าเราจะมาลองที่นี่กันว่ามันจะเป็นยังไง
นี่
แหมคุณแซลมอนคุณให้ผมเลยนะ <chuckles> อย่างอื่นคุณ
ไม่กินแซลมอนนะ
ไป นี่ครับแซลมอนชิ้นโตๆนะครับ
โอ้ยคำโตๆไป
อืม
คำใหญ่จริงวะยอมวะ
โอ้โฮพี่ก๊อฟไม่เหมือนที่อื่นเว้ย
หุยพูดเป็นเล่น
จริงผมไม่
มันคือมันเหมือนปลาซาบะเนี่ยเหรอ
ใช่หนึ่งเลยคือเหมือนมันชิ้นใหญ่แล้วปกติเวลาเรากินแซลมอนอะครับมันเข้าไปในปากปุ๊บแล้วมันแบบมันเหมือนว่ามันหน่อยหนึ่งอะแล้วก็แบบละลายหายไปแต่นี่คือแบบ
มันคำมันเบิ่ม
คือมันเข้าปากผมเลยอะครับข้างในอะอบ อบแล้วแบบว่ารสชาติก็คือแตกต่างกับที่อื่นดีเลยครับ
เฮ้ย very good เลยนะ
แป๊บหนึ่งมันแอบเว้ย
กุ้งเป็นกุ้งหวานอีบิหวานลองชิมดูลองชิมดู
แต่ผมลองให้ลองให้ลองให้
อีบีอุ้ย มันดูใสมากเลย
อืม
ตัวมันใสๆนะ
อืม
หวานเจี๊ยบอะดิ
หวานเด้ง
คือเน้นกินหางด้วย
กินเข้าไปแล้วดิหางอะ
กินได้กินได้หัวจริงๆหัวกินได้เราไปเนื้อกันดีกว่ามากันที่เนื้อมัตสึสกะเป็นเนื้อที่มาจากจังหวัดมัตสึสกะอยู่ใกล้ๆกรุงเทพ
เดี๋ยวเอาไปโตกันหน่อย โอเคครับ อืม เฮ้ยอันนี้จริงไหมเนี่ย จริงใกล้กรุงเทพเหรอ
ใกล้ๆกรุงเทพ
ซอยอารีอะ
ไทยอาลีลองกินดูเดี๋ยวไปเราชนเนื้อกันดีกว่าเป็นแบบเนื้อโลข้าวข้างในไว้ทุกคน
ไปพี่ อืม
ดูดิโอ้ย
แล้ว on top ด้วยไข่กุ้ง
ชนเลยชนมาชนหน้าก็
ครับผมปึ้ง
ไป
อืม ในมันเหมือนมันอัดแน่นด้วยอะไรก็ไม่รู้อะพี่เนื้อ
โอ้ขนลุกเลย
คือดีดีเลย
มีแต่ ซอสเขาราดมาส่งให้เนื้อมันหอมนะ
อืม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 
เนื้อมันหอมเนื้อมันนุ่มมากแล้วก็หอมหอมเว้ยไอตัวซอสอะตัวที่เขาราดมาผมไม่แน่ใจว่าคือซอสอะไรแต่ราดมาแล้วทำให้เนื้อแบบมันหอมระเบิดแบบ
จริงครับ ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้องดีเลยดีเลยดีเลย
กลิ่นเนื้อแบบดีมากเนื้อมัตสึสกะเราต้องไปจังหวัดมัตสึสกะแล้วต่อไปเป็นพระเอกของเราคิงของปลาดิบโอโทโร่เป็นส่วนท้องมันจะมีชูโทโร่โอโทโร่แหมรู้เยอะซะด้วยเป็นไง
อา เฮ้ย เก่งซะด้วย
ไอเก่งแล้วแต่ไม่กินปลาดิบแต่เก่งซะแล้วลองกินดู
มาทางสายข้อมูล ครับพี่ไป
โหมันชิ้นเบิ่มมากอันนี้อาจจะต้องใช้วาซาบิตัดหน่อยด้วยความมันของโอโทโร่เนี่ย
คือมันแบบว่า อืม นี่นะ
นี่คือซูชิโอโทโร่นี่ เป็นยังไงป้อนเนไปหูยเหี้ยกินไปโต๊ะอีกแล้ว
อืมอุ๊ยพี่มัน
เป็นยังไง อย่าร้องดิอย่าร้องอย่าร้อง
ตายเถอะ ผมขอแสงได้เปล่า5 4 3 2อื้อฮือ
ลำบากตัดต่อกูอีก
<chuckles> อุ๊ยดีเลยดีเลยดีเลยมันต้องมาชิมเองอะ
คือพวกนี้บางทีเราอาจอธิบายไปไม่เห็นภาพเว้ยมันนู่นนี่นั่นมันหวานอย่างมีคนคอมเมนต์เวลาผมกินอาหารทะเลแล้วบอกหวานอาหารทะเลมันจะหวานยังไงลองมากินดูดิ
เออ อืม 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 ลองมากินลองมากินดู
ลองมากินดูจะได้รู้ว่าความหวานของอาหารทะเลเป็นยังไง
ลองมากินดู อืม
ต่อไปครับผมปลาตาเดียวเอ็นกาวะโอ้ผมชอบมาก
โอ้โฮเรากินอะไรต่อดี ปลาดาวเดียว ปลาดาวเดียวจริงเปล่า
จริง
จริงเปล่า
มันมีตาเดียว
ที่มันห้อยอยู่ข้างบนเงี้ยเหรอใช่เปล่าใช่ตา
ไม่รู้ว่ะมันมีแค่ตาขวาตาเดียวตาซ้ายบอดไปแล้วโดนฉลามงับ
<chuckles> อ๋อถึงวัตถุดิบหายากเขาจะต้องแบบข้างซ้ายแล้วหลับครับ
ใช่มันหายาก ปลาตาเดียว
อะไรเนี่ย
เอ็นกาวะอันนี้ก็จะเป็นคีบเอ็นกาวะนี่เสน่ห์ของปลานี้คือมันจะมันมาก
เออ อือ ครับพี่
นี่โหมันเยอะดูดิแค่ยกมามันหยดติ่งหยดติ่งอะไปเนี่ยไหมหยดแล้วมันหยดมันหยด
ไป อืม It's amazing
ข้าวดีนะเนี่ยปลาตาเดียวอะหน้าที่มันมีแค่ความมันด้วย
ครับ
แต่พอมากินกับข้าวเนี่ยข้าวหอมมากเลยเขาปรุงข้าวมาอร่อย
ชอบข้าวดีนะอืม
อุ้ยอร่อยอร่อยอร่อยข้าวดีข้าวดีอยากจะกอดเชฟบุญธรรมมากเลยตอนเนี้ยแต่เชฟไม่มาวันนี้ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนนี่เป็นแซลมอนซอสไดเกียวนะครับผมเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ดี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  กินได้ไหม แซลมอน ไข่เจียว
เป็น
<chuckles>
burn ไฟครึ่งหนึ่ง
อืม
นี่
โอเค
ไง ดิ้งดุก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 เลยไป
อืม อืม
ซอสข้างบนอร่อยเนาะ
คือนี่เรากินกันแบบไม่จิ้มอะไรเลยนะ
ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องจิ้มอยากจะตะโกนนะแต่เดี๋ยวลูกค้าในร้านตกใจเดี๋ยวเขาจะหนีหมดว้าวหอมจมูกมากนี่นี่ว่าเป็นโฟกาครับผมเป็นตับห่านชิ้นแบบชิ้นเบิ่มๆนะ
เออ ครับผม นะ
ไปชนตับเป็ดตับห่าน
อืม อืม
ตับห่านดีมาก
อิ่มเอมอ่ะพี่ก๊อฟ
เขามีเปลือกส้มยูสึ
อืม
ตัดอยู่ด้านบนทำให้มันมีรสชาติที่มันสนุกมากขึ้น
ใช่ครับเลย
หวานหวานเปรี้ยวๆมาตัดกับตับห่านวุ้ดีมากอร่อยมากสั่งอีกสัก10 คำแต่ไม่มีเงินจ่ายแล้ว
ความใหญ่
นี่ดีกว่า
มันคือจานอะไรพี่เนี้ย
สลัดอะโวคาโดปลาทองปลาทองอยู่ในตู้อันนี้ปลาเงิน
จริงป่ะปลาเงินจริงป่ะ คือปลาเงินจริงป่ะ
จริง ใช่มันเป็นปลาตัวเล็กๆแล้วนี่เขาไปชุบแป้งทอดนี่ไงนี่ไงปลา
เออ เออ
มันจะเป็น
โอ้มีปลามันอยู่ไหนเห็นไหม เป็นไงลองสิ
ลองกินดูปลาเงินเป็นปลาของญี่ปุ่นนี่เป็นสลัด
อืม
เป็นไง
อืม
อร่อยนะมันจะแบบมันจะมีรสชาติของมันอะ
อร่อยครับ นี่ต้องกินกับซอสเขาด้วย
เราไม่กินอะโวคาโดเลยอะ
นี่ ซอสเขาก็จะเป็นซอสนี่ทางร้านนะ
น่ากินอยู่นะดูเดเนี่ยผมมีอะโวคาโดมีปลา มีอะไรคำเดียวต้องกินให้ได้อย่างนี้ไป
ไป ผมชอบซอสเขาว่ะซอสอร่อย
คือน้ำสลัดเหมือนเขาเอาพวกมายองเนสหรืออะไรมาผสมลงมาแต่อร่อยมากเลยมันเป็นกลิ่นญี่ปุ่นเว้ย
อืมเฮ้ยดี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 
มันไม่ใช่น้ำสลัดแบบทั่วๆไปมันเหมือนกลิ่นมันกลิ่นญี่ปุ่นอะ
กินง่ายเลยอ่ะอร่อย
สลัดนี้ดีปลาเงินอร่อยยกมา2อันเลยอันนี้จะเป็นปลาไหล
อืมปลาไหลโล
กับแซลมอนเอ็นกาวะเป็นโลมาผมฟังแซลมอนเอ็นกาวะอ่ะนี่ฟังปลาไหลอ่ะนี่ให้กล้องดูอ่ะ
อา <chuckles>
นี่นะนี่นะมือสั่นอะไรขนาดนั้นเนาะ
โอเคปลาไหลโล
ไป อร่อยมากเลย
ปลาไหลเขาอะถ้าเรากินในที่ที่แบบว่ามันไม่ค่อย work เท่าไรมันจะมีเหมือนแบบเม็ดๆก้างๆแต่อันนี้คือผิวเรียบคือไม่มีเลยไม่มีก้างเลยไม่มีปลาไหลด้วยหยอกๆๆอือฮึ
ส่วนของผมเนี่ยแซลมอน burn หอมๆกับเอ็นกาวะมันนัวกับซอสที่มันจะเป็นซอสกึ่งๆเผ็ดๆเปรี้ยวๆหน่อย
เหรอเหรอ
นิดนึงเป็นแบบซอส spicy อะไรเงี้ย
โอ้โฮ พี่ก๊อฟ อืมๆๆๆ
โหดีดีมากทั้งหมดนี้อัดยกให้เลยเป็นพระเอกเลย
ยากว่ะพี่ก๊อฟมันดีทุกอย่างเลยอะเอาพี่ก่อนพี่ก่อนพี่ก่อนผมขอคิดก่อน
ยากเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะตอบอะไรเพราะมันอร่อยไปหมดเลยถ้าใครไม่เชื่อว่าอร่อยลองมาพิสูจน์ดูได้ครับผมร้าน
เออ
honmono มีหลายสาขาลองมาพิสูจน์เผื่อบางคนแบบเฮ้ยผมไม่ขี้โม้ไอ้นี่ไม่ขี้โม้ลองมาพิสูจน์กันเองถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์ไป
อือๆๆ อืม
แท็กพ่อแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องพามาพิสูจน์หรืออยากให้ใครพามากินแท็กมาแท็กแฟนอ้อนแฟนมาสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันขอไปจัดการไอ้พวกกุ้งหอยปูปลาทั้งหมดก่อนเยอะมากจริง
แต่ก็ครับ โอเค เดี๋ยวผมรับจบให้
จริงเหรอ
จริง
ไปนี่สลับกันสลับกันตะกี้กินไง
อาโอเคๆ
นี่เราไขว้ไหมไขว้ไหม
โอ้โฮ
ไขว้ไหมกินให้มันลำบากเนี่ย
อืมจริงเป็นไงเนื้อ
ดีมาก
อืม